เอามาสั่งมือก่อนหน่วย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตัวอ่อนซ่อน บักแตงไทย เมล็ดพันธุ์ก็เก็บเองบ่ได้ ซื้อเขามา เพิ่นปลูกไว้เพิ่นก็เก็บไว้ ปีนี้เพิ่นก็สิเก็บไว้อีก ไว้ปลูกฝนหนา เก็บกินอีกคือเก่ากินอยู่เบิดปีที่ศาสตร์
อุ้ย หน่วยนี่แห้งไงครับ ได้แล้ว3 กิโลจุ่มช่วยกันจุ่ม จะกิโลจุ่มนี่
สามคืน
ถึงจะบ่
เพิ่งแล้ว เพิ่งแท้ที่ล่ะ หน่วยนี่3 โล หอมเด้อ
ปลูกเท่านี้บ่นี่ปลูกท่อเห็นนี่บ่
ปลูกสองอุ้มนี่แล้วมันหลายพอโลผุนหน่วยมึงตีดอก
โอ้ สองภูมิ
ใส่ ใส่ไปเปิดเบิ่งให้หน่วยทางไหนพุ่น
สองอุ้ม สองพุ่ม เป็นหน่วยดีพอโลเด้อ แข้งสองแข้งสามก็มีสิ หน่วยนี่แห้งไงครับ โอ
แตงสอง้ภูมิปาดที่โถ
ย หน่วยนี่ก็สิเอาแล้ว
ใส่
ย่านมันแตกแน่มันอันนี้เดียว
มันรุดกวนแล้วตอนนี้
อ่ะเพิ่น เอาไปเลย
โอ้จนแตกแล้ว
อุ้ยหอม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  อ่ะ โอ้ย นี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง
แตงไทยแตงไทย
นี่หน่วยหนึ่งนี่หน่วยหนึ่ง
โมเมนแตงฝรั่งแตงลาว
โอ้วันสุกหน่วยวันสุก
แตงไทย
วันสุกมูนี่เด้หน่วยคุณ อุ้ย หลาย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 
ปลูกสองพุ่ม
ปลูกสองภูมิเด้บักหลายเลยมูนี่โอ้ยมีแต่บักแตง หลายหลายหลาย นี่อีกหน่วยหนึ่งนี่โอ้ย โอ้ย โอ้ยมีแต่บักแตงกะโลด
ห่วยมันลีอยู่คู่หมองตัวนี้
ห่วยเด้
<laughs>
พูด
เออ
ที่ล่ะ จะหน่วยอโรดบักแตงแตงจังไรคือเป็นหลายแท้ สองอุ้มหนึ่งเลยบักหลายหนึ่ง นี่ม้วนนี่ก็มีนี่ ต่อมานี่มีเบิดนี่ ส้นขี้ดินนี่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 ก็มีนี่ นี่
ใช่อีกโอ้ลีอยู่คู่หมองตัวนี้
นี่ ต่อมานี่ก็โคน
นั่นโอ้
คืนมึงเตี้ยนี่
โคน
โคน ที่จะมาแตงเลยโอ้ยหลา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 ย โอ้ย
โอ้หน่วยเป็นเตาไว้นั่น
อ่ะ
<laughs>
<laughs> โคน
แตงสองภูมิจะได้มาโผดแท้
โอ้โซ่โซ่โซ่ ได้อีดีอีดอนแล้ว โอ้ยมาแตงคำมาแตงคูนเลยนี่ โอ้ย อุ้ยหน่วยนี่ ต้นซ้อนแท้
หอยโมเมนต์สีว่าง
ฮะ
โอ้50 60หน่วยได้อยู่ดอกเนาะ
พูดแล้ว
แตงสองพุ่ม
บางหันแห้งไร
แตงสองพุ่ม แตกกระจายออก
พูด นี่แห้งได้คักนี่นี่ก็มีเอกพูน พูน นั่งหันอยู่หกที่ด่าหญ้า
ใส่ปุ๋ยหยังเด่นมันคืองาม
การถเก่ง พี่บางที่ละหุ่น
<laughs>
ไอ้ปุ๋ยการถเก่งสูตร15หมูนี่ว่าแง่ดันค่อยคิว
ก็ได้ค่าโฆษณาพร้อม
นี่แนมอุ้ย กล้องนี่แห้งคักคุณ โอ้ยโอ้ย นี่ มีแต่หน่วยบกแตงกระโดด
ฝากมาให้ยายการสหรัฐเนี่ย
เนาะ แค่การบุกินบ่โอ้ยหมูนี่เด้พ่อยคิว โอ้ย นี่ได้บักแตงไอ้ต่อยได้นี่นี่
โอ้ดีอยู่คุหมอง
โอ้ย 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 น่ะแม่นเบิดกระโดดนี่ นี่ก็แม่นบาทนี่ โหดกำลังจอหน่วยของก็มี
นายก็นายเก็บเองบ่ได้ซื้อเขา
บ่ ได้ซื้อจักเทือ
แน่นอนมาตรฐาน เกษตรกรยุคใหม่เก็บเมล็ดพันธุ์เอง
นี่ มาเบิ่งแน่ละนี่มาเบิ่งแน่ละนี่ นี่
บ่ต้องไปซื้อในให้ยาก
มีแต่บักแตงเอาต่อยเลย
ผู้ใดว่าซื้อในเขาจังเป็นหน่วยมาเบิ่งเอาเด้อนี่เด้อ
บัว พูนนี่ หน่วยหนึ่ง
นี่ เก็บในไว้เอง
โอ้ยเก็บ ในไปเอง พอฟันเอง
โอ
มะละกอ้เยอะแยะเลย
ย นี่ตัวนี้ขนาดย่อมย่อม <laughs> หน่วยสุก
<laughs> เอ้ย
ตอนซ่อนตอนซ่อน
ซ่อนไหนอันซ่อนไหน เอาว่าทาง
เอาพ่อกันพ่อกันตลาดหกตลาดหกที่เดิม
ร่วมกัน จ้าจ้า เอ๊
ปุ่นมาคุ้ง บ่ได้ตอนช่วงนี้มาคุ้งบ่ค่อยเป็นราคา เอาค่าต้นไปซะก่อน
บ่ค่อยเป็นราคาแล้วบ่ครู บ่เป็นก็ว่าแต่มันมีอยู่ต้นมันแน่มันก็อุ่นใจ เอามาสั่งมือคนหน่วย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเป็นตัวอ่อนซ่อน บักแตงไทย เมล็ดพันธุ์ก็เก็บเองบ่ได้ ซื้อเขามา เพิ่นปลูกไว้เพิ่นก็เก็บไว้ ปีนี้เพิ่นก็สิเก็บไว้อีก ไว้ปลูกฝนหนา เก็บกินอีกคือเก่ากินจนเบิดปีที่ศาสตร์ นี่นะครับเกษตรกรยุคใหม่ พ่อเพียงแบ่งปัน การเก็บเมล็ดพันธุ์สำคัญครับ เพราะนั้นจะไปเชื่อ ที่เขาบอกว่า เก็บเมล็ดพันธุ์กลายพันธุ์ เบิ่งเอานี่กลายพันธุ์จะไหนมันขึ้นหน่วยปวดปะโลแท้ นี่หมักฮุงหมักฮุงพวกนี้ก็ มีแต่ในเพาะเอง สามงาสี่งา มีแต่ในเพาะ จากเมล็ด ผลสุกแล้วก็เอามาเพาะ แล้วก็ปลูก เป็นหน่วยหน่วยสุกแซ่บหวานหน่วยดกคือกัน เมื่อที่ละครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นเมล็ดพันธุ์เก็บไว้ครับ อย่าไปซื้อเขา สำหรับคลิปนี้ก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชม พ้อกันงวดหน้ามักส้มโอใหญ่ซะก่อน